สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิริวันนี้ผมมาที่นครสวรรค์นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นครั้งแรกที่ผมได้รับความเมตตาจาก พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อสุพจน์ จันทูปโม ท่านดังนานแล้วนะครับท่านอยู่ที่วัดศรีทรงธรรมห้วยโรงเหนือตำบลบึงปะทูอำเภอบรรพตพิสัย
อืม
จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมานั่งพูดคุย ขอความเมตตาจากท่านสัมภาษณ์เรื่องราวประวัติความเป็นมานะของท่านแล้วก็วัดที่ท่านอยู่รวมถึงวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหา แล้วมีการว่ากันว่าท่านเป็นเกจิสายเหนียว ลูกศิษย์ลูกหา พูดถึงเรื่องนี้กันมากมาย นั้นผมอยู่กับหลวงพ่อสุพจน์แล้วนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
อืม
โอ้หลวงพ่อครับปัจจุบันหลวงพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้70
70นะพ่อนะ งวดนี้นะพ่อนะ
นะ
งวดนี้ใช่ไหม
เออเข้าท่าเข้าท่า
นะหลวงพ่อนะหลวงพ่ออยู่นะอยู่วัดนี้มานานหรือยังหลวงพ่อ
เข้าท่า โอ้ยตั้งพศ23นู่นน่ะ
นะฮะ นะหลวงพ่อเดิมเดิมหลวงพ่อเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนสมุทรปราการนะ
ที่ไหนนะฮะ
พระประแดงอ่ะ
อ๋อเป็นคนสมุทรปราการนะพระประแดงนะ
อืม
คนพระประแดงหลวงพ่อเกิดที่นั่น
อยู่วัดโปเกตเจสลามาหน้าวัดโปเกตเจสลามา
อ๋อหน้าวัดโปเกต
เออ
นะโปเกตโอ้อยู่ตรงนั้นเลยนะครอบครัวหลวงพ่อทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะ
อยู่นั่น โอ้ก็ค้าขาย
ค้าขาย นะค้าขายนะแล้ว ทำไมหลวงพ่อถึงคิดว่าจะบวชหลวงพ่อบวชตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ก็เขาบวชก็บวชเลย
บวชเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่หลวงพ่อ
21มั้ง
21
21หรือ22ประมาณเนี้ย
โอ้21 22แล้วก่อนหน้านั้นหลวงพ่อทำอะไรอยู่อะฮะขายของเนี่ยเหรอฮะ
ชกมวย
หลวงพ่อชกมวยเหรอโอ้โหมีชื่อไหมพ่อ
ก็ต่อยนู่นนะที่ ปากน้ำอะสมัยครูเท่าน่ะ
เหรอฮะ
เวทีปากน้ำอ่ะ
อ๋อชื่ออะไรฮะพ่อใช้ชื่ออะไร
แล้วก็ชื่อพจน์มงกุฎเพชรนี่แหละ
โอ้พจน์มงกุฎเพชรด้วยชนะไหมพ่อ
จะชนะได้ไงเราไม่จ้างให้ล้มอ่ะ
โอ้จ้างให้ล้ม นะหลวงพ่อชกกี่ครั้งอะแล้วชนะกี่ครั้ง
แต่ก่อนสมัยก่อนมันชกยก50 บาท
หรอ
5 ยกได้250ถ้าชนะได้350เพิ่มไป100
อ๋อหลวงพ่อเป็นนักมวย
ถ้าแพ้ก็แพ้ไป
แพ้ก็แพ้ไปแต่ถ้าชกก็ชนะก็ได้ตังค์
แพ้ ก็ได้250
อ๋อหลวงพ่อ
แต่ถ้าชนะก็ได้เงินฉีก
ชนะบ่อยไหมฮะพ่อ
โอ้ย ต่อยไม่ถึง5 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง3 ครั้ง
อืม เหรอแล้วทำไมเลิกพ่อ
นะ
มันเจ็บตัว
มันไม่ต่อยเรา
ทำไมอ่ะ
ก็เปรียบแล้วขึ้นน้ำช่วงน้ำหนักมันไม่เอา
เราน้ำหนักมากกว่า
ไม่ใช่เราเหนือมันเยอะ
เราเหนือกับเขาเยอะเหรอโอ้เขาเลยไม่เอา
เพราะแล้วก่อนชกสากลนะ
อ๋อชกสากลกี่ยกหลวงพ่อตอนนั้นต่อย
เมื่อก่อนนั้นอยู่ เรียนตอนที่เรียนอยู่นั่น มันก็เรียนสายของ เนี่ยสายของพละ
ครับพละ
สายของพละ
อืม
เรียนยูโดคาราเต้
อ๋อยูโดคาราเต้
ยูโดคาราเต้แล้วก็มวยไทย
อ่า มวยไทย
แต่ก่อนนะ
อ๋อ ครับอืมแล้วก็ชกมวยเรื่อยมา
ก็ชอบกีฬาเนี่ย
ชอบกีฬา นะหลวงพ่อก็เป็นคนเป็นนักเลงนะพ่อ
โอ้สมัยไอ้ตีอ่ะ
อืม
พวกไอ้ตีเล็กเนี่ย
อืม
พวกตีเล็กนี่ดำซัมเมอร์แจ็คพาแลนพวกเนี้ยพวกนั้น
อ๋อแสดงว่าหลวงพ่อก็คบนักเลงมาก่อน ก่อนบวช อืมตัดสินใจยังไงถึงบวชหลวงพ่อ เบื่อ
ไม่เบื่อ
อืม
เห็นเขาบอกอยากบวชก็มา
เห็นเขาบวชก็อยากบวช เห็นเขาบวชก็อยากบวชเนี่ยมันน่าจะพอบวชแล้วเนี่ยมันน่าจะเบื่อแล้วก็สึก
เราก็บอกบวช ไม่ใช่เขาบอกบวชแล้วมันดีจิตใจดี
อ๋อบวชแล้วจิตใจดี
จะเป็นคนที่เรียบร้อยดี
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านั้นหลวงพ่อไม่ค่อยเรียบร้อย
แหมก็ใช่ดิ
อ๋อ
เนี่ยถ้าถาม
ไม่ค่อยเรียบร้อย <laughs> ก็เลยบวช เพื่ออยากจะเรียบร้อย คนญาติญาติอยากให้เป็นหรือว่าเราอยากเป็นเองฮะ
ญาติเขาดีใจเลย
อ๋อดีใจนะถ้าบวชแล้วเรียบร้อยแล้วสรุปแล้วพอบวชปุ๊บเรียบร้อยจริงไหมพ่อ
โอ้ มันก็เฉยๆมันก็ สงบดีเนาะ
สงบดีหลวงพ่อบวชที่ไหนครับ
ก็วัดพระเกศเจตารามเนี่ยแหละวัดโปรเกต
บวชวัดนั้นวัดนั้นดังนะพ่อนะ
ก็ดังกันเลย
โอ้ วัดนั้นมีอดีตเกจิด้วยนะใช่ป่ะ โอ้ หลวงพ่อบวชกับเกจิองค์ไหนฮะพ่อหรือบวชกับพระที่ไม่ใช่เกจิ
หลวงพ่อเจริญคู่สวดกับหลวงพ่อแช่ม
ก็เป็นเกจิด้วยนะนั่นน่ะใช่ไหม
ใช่
โอ้ บวชกับหลวงพ่อเจริญแล้วพระอนุศาสนาจารย์พระกรรมวาจาจารย์พระหลวงพ่อจำได้ไหม
ได้กับหลวงพ่อแช่มครับ
อืม
หลวงพ่อแช่ม
อืมบวชแล้วหลวงพ่อได้รับฉายา
ก็จันทุปโม
จันทูปโมแปลว่าอะไรหลวงพ่อ
ผู้เปรียบดังดวงจันทร์สองดวง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ผู้เปรียบดังดวงจันทร์
จันทร์สองดวงเลยเหรอ โอ้ดังดวงจันทร์สองดวงเลย
คงจะสองดวงอะไร
สองดวง เพราะบวชที่นั่นนะพ่อนะหลวงพ่อบวชเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพ่อได้ศึกษาวิชาอะไรที่ไหนยังไง
มันนึกว่ามัน เราชอบไปเที่ยวท้องสนามหลวงอ่ะ
ออกไปท้องสนามหลวง
ไปดูไอ้พวกนั้น ไอ้ของต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปเจอสมุดข่อยมั่งพวก ไอ้หนังสือ ชายชาตรีมั่งหนังสือยันมั่งอะไรมั่งเราก็ซื้อมาอ่านนะ
อ๋อซื้อมาอ่านแล้วก็มาศึกษา
มาศึกษาดู
ดู หลวงพ่อชอบพอตอนนั้นก็เริ่มชอบเรื่องอักขระยันต์แล้ว
เรื่องชอบเรื่องชอบเรื่องชอบ
อ๋อ ฮะชอบเสร็จเนี่ยหลวงพ่อเรียนเลยไหม
ชอบแล้วก็หัดสิ
หัดใช่ไหมฮะ
หัดเขียนมั่งอะไรมั่งยันที่เขาตามหนังสือนะที่เราซื้อมา
อืม อ่าฮะ ฮะแล้วหลวงพ่อมีครูไหมมีครูสอนหรือเรา
ไม่มีอ่ะ
ครูพักรักจำอย่างเดียวประมาณอย่างนั้น
ไม่มีครูครูหนังสือ
ครูก็ดูหนังสือนะในการเรียนแล้วสักยันต์เนี่ยหลวงพ่อสักมาก่อนหรือว่ายังไงก่อนบวชหรือหลังบวชพ่อ
อ๋อนี่หลังบวช
หลังบวชหลวงพ่อสักอะไรไว้บ้างหลวงพ่อ
มงกุฎพระพุทธเจ้ากับบารมี30
อ๋อ
ทัศ
อ๋อประมาณเนี่ย
แล้วก็สิงห์
สิงห์ ทำไมถึงสักสิงห์พ่อ
มันสวยดี
เป็นอำนาจ สวยดี
สวยดี
<laughs> นะหลวงพ่อคิดเรื่องเป็นอำนาจเป็นตบะเป็นเดชะอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
นึกไม่ได้คิดอย่างนั้น
ไม่ได้คิดคิดว่าสวยอย่างเดียว
เห็น เห็นก็สักก็สักเขามั่ง
อ๋อ
ความชอบความชอบความชอบ
ใช้ ใช้ฆราวาสธรรมดาหรือพระสักให้
พระ
พระอ๋อพระท่านสักให้
เอารูปแปะแล้วก่อนก็เอาน้ำมันทา
นะ อามันทา
แล้วรูปแปะ
อ๋อเอารูปแปะแล้วก็สัก
แล้วก็ลอกออกไปรูปเขาสักตามรูป
อ๋อเขาไม่ได้สักแบบนะลงแบบไม่มีรูปไม่มีอะไรแบบ
ไม่ใช่ต้องมี
ธรรมดาต้องมีฮะพ่อ
เลยเขาสักอะรูปอะ
อ๋อต้องมีรูปหลวงพ่อสักไว้ที่แขน
ข้างหลังหัวบ่าไหล่ข้างหลัง
อ๋อแขนหัวบ่าไหล่นะแขนด้านซ้ายอะไรครับพ่อ
โอ้ ปิดตามหาลาภ
ปิดตามหาลาภด้านขวา
โอ้นี่เสือพยัคฆ์โหจัก
โอ้ด้านหลังฮะพ่อ
ด้านหลังก็ยมงกุฎพระพุทธเจ้า
โอ้
กับสิงห์
อันนี้ โอ้อันนี้สายเหนียวนะพ่อนะ
นะ
สายเหนียวใช่ไหมเขาบอก
มันไม่รู้โดนหลายทีแล้ว
<laughs> โดนหลายทีนี่เข้าไหมพ่อ
เบิกมั่งไม่เบิกมั่ง
บอกเบอร์บ้างไม่เบอร์บ้าง นะสายเหนียว นะนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเรียนเนี่ยได้ศึกษานะจากหนังสือ หลวงพ่อเขียนอักขระยันต์เนี่ยนะฮะหลวงพ่อเอามาดูแล้วตัวแรกที่หลวงพ่อเขียนเนี่ยเป็นตัวอะไรฮะ
แล้วก็นะแหละ
นะเริ่มต้นด้วยนะ
นะโมพุทธายะ
อ่าฮะ
นะมะพะทะตะพะกะตะอะไรอย่างเงี้ย้
โอ นะโมพุทธายะนะมะพะทะนะ
เขียนเขียน
อิสวะสูด้วยมั้งพ่อนะชาลิติด้วยมั้งพ่อ
มา
อ๋อนะฮะเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวหลวงพ่อจะเขียนให้ดูอ่ะ นะหลวงพ่อจะเขียนให้ดูเดี๋ยวผม
อืม
นะฮะ
อืม นี่นะ มะพระ ทะ
อืม ครับ
อิตวาสุ
อิสวาสุ
สุนะโมโล นี่ไง
โอ้เนี่ยนะครับ
นี่ภาษาไทยนี่ภาษาขอม
ภาษาไทยกับภาษาขอมนะฮะอ๋อนี่หลวงพ่อกำกับให้เลยนะ นะกลัวอ่านไม่ออกนะ <laughs> นะหลวงพ่อกลัวอ่านไม่ออกนะฮะก็นะมะพะทะนะแล้วก็อิสวาสุ นะ นี่ฮะมีสุนโมโลด้วยนะสุนโมโลด้วยนาชาลิติก็เขาก็ใช้กันเยอะนะพ่อนะ
นาชาลิติไม่ยากก็ใส่นาชาลิติ
นาชาลิตินะฮะ
นะอา ลิ ติ
ครับ
นี่
โอ
มัน้ก็มีครบอ่ะ
เนี่ยฮะ นะมีครบนะมีครบนะครับก็มีนะมะพะทะอิสวาสุนาชาลีติแล้วก็ นะ
สุนโมโล
สุนาโมโลนะครับสุนาโมโล นะนี่นะอักขระยันต์ที่นะหลวงพ่อร่ำเรียนนะก็ร่ำเรียนมาตลอดนะพ่อนะดูจากหนังสือก็เรียนไปเยอะ
เริ่มต้นก็เรียนไปเรื่อยอ่ะ
เรียนเรื่อยนะฮะนะหลวงพ่อได้ไปออกนะธุดงควัตรไปที่นู่นที่นี่หลวงพ่อไปที่ไหนบ้างฮะ
มันก็ไปแถวกาญบุรีมั่ง
กาญบุรี
ถ้ำเขากวดนะกาญบุรี
ครับ
แล้วไปสุพรรณบุรี
ครับ
ถ้ำเขาตะเก้า
ครับ
แล้วก็ไปภูเก็ตนู่น
อืม ฮะ
แล้วก็ไปอะไรทางอะไร มันติดกับเขมรน่ะ
อ่าฮะ
แต่
โอ้
ว่าของก็เก่งของก็ดีอะไรเงี้ย
อ๋อที่ไหนมีของเก่งของดีพ่อไปหมด
ไปดิ เราก็อยากได้ของดีอ่ะ
เราก็อยากได้ของดีนะหลวงพ่อธุดงค์เนี่ยในป่านะพ่อนะ ไปเข้าป่าไปหลวงพ่อไปอยู่ยังไงพ่อ
โอ้ไม่ยากอะไร
อือฮึ
อย่างข้าวสารแล้วมันไม่ยากอะไร
อือฮึ
ข้าวสารน่ะ
อืม
มีกระบอกน้ำก็ แบบกระติกที่ทหารกินน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยแล้วก็มีข้าวสารเราได้หาข้าวสารกรอกกันแล้วก็ต้ม
โอ้ อ๋อ
เอาก้อนหินวางสามเต้าแล้วก็วาง
อ๋อก็อยู่อย่างนั้น
น้ำใส่
นะหลวงพ่อไปเนี่ยหลวงพ่อมีไปหลายองค์ไหมหรือว่าหลวงพ่อเคยไปองค์เดียว
น้ำใส่ เคยสองมีสามมีองค์เดียวมี
อ๋อสององค์สามองค์มีหลวงพ่อไม่กลัวเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยสิงสาราสัตว์มันเยอะอ่ะหลวงพ่อ
อู้มีแล้วมีเสื้อ
ไม่มีเหรอ
มีล็อกมีมากกับเสือแมว
อ๋อ แมวด้วยเหรอ
เสือแมวอ่ะ
<laughs> เสือแมวอ๋อ
คือมันตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อตัวใหญ่นะฮะ
ตัวใหญ่กับแมว
อ๋อ
ตัวใหญ่ตัวแมวแล้วก็ไอ้พวกหมีอ่ะ
อ๋อ หมี
ไอ้หมีควายอ่ะหมีกระเวีย
เออเออ โอ้เขาบอกว่ามันเคยมีคนเข้า
ตัวเล็กๆไม่ดุหรอก
เหรอเขาบอกมันมีคนเข้าไปมันตะกบซะหน้า
มันชอบกินน้ำผึ้ง ไม่ละมันกินชอบกินน้ำผึ้ง
ชอบกินน้ำผึ้ง
แต่มันกินน้ำผึ้งอย่าไปยุ่งมัน
อ๋ออย่าไปยุ่งกับมันถ้ามันหิวก็อย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าไปสะกิดนะมันเอาเลยนะ
เออฮะเขาบอกว่าช้างเนี่ยบางตัวเนี่ยช้างป่ามันไม่ชอบพระอ่ะ ถ้าเกิดพระ คือเข้าไปเหลืองๆเนี่ยมันอาจจะไอ้นี่ได้จริงไหมพ่อ
ไม่จริงนะ
ไม่จริงใช่ไหม
ถ้ามันตกใจจริง
อ๋อมันตกใจอะเนาะถ้ามันตกใจมันก็วิ่งใส่
เหมือนว่า เรามาไปเคลี้ยงอะไรเงี้ยเคลี้ยง
เออ
เหมือนที่ให้มันหนีไปเดินทางอื่นเงี้ย
ครับ
มันไม่ไปหรอกมันจะดิ่งหาเราดิ
อ๋อมันจะดิ่งหาเรานะ
เหมือนมันเคืองอ่ะ
แล้ว หลวงพ่อไม่กลัวนะ
เฉย
เขาบอกว่าพระออกธุดงค์เนี่ยเข้าไปป่าเข้าไปเขาเนี่ยเหมือนกับการสละชีพแล้ว ถึงขนาดนั้นเลยหลวงพ่อ
จริงนะมันตายมันตายคนอะ
อยู่ที่ไหนก็ตาย
พระ มันก็คน
<laughs> คือไม่
ไม่เชื่อนะ
อยู่ที่ไหนก็ตาย
ไม่เชื่ออะไร
อ๋อ
อะไรมันจะเกิดมันก็เกิด
อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดนะหลวงพ่อก็เข้าไปนะเข้าไปก็ไปอยู่เป็นแรมเดือนหลวงพ่อนะแรมปี
ไม่ถึงหรอกมันก็ ใกล้ๆเดือนน่ะ
ใกล้ๆเดือนอ๋อก็เดินเดินทุลงไปอะไรไปหลวงพ่อไปอยู่ในถ้ำไหมมีถ้ำให้อยู่ไหมพ่อ
ก็ถ้าก็มาเจอที่สุพรรณบุรีเนี่ย
เจอถ้ำ
ถ้ำเขาตะเก้า
อ๋อ
สุพรรณบุรีที่ว่าอยู่นานหน่อยนะ
สุพรรณ อยู่นานหน่อยเนี่ย
มันตรงก็ล่างเป็นป่าช้าเก่า
โอ้เอาอย่างนี้มันต้องมีสิหลวงพ่อพวกจิตวิญญาณพวกอะไรพวกนี้หลวงพ่อเจอไหม
ที่เขา มีป่าช้าเก่า
มารบกวนพ่อบ้างไหม
มันได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัวมันนะ
ไม่เห็นตัว
เห็นตัวได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงแล้วเสียงนี่หลวงพ่อรู้ไหมว่ามันใช่ไหมมันคืออะไรอย่างเงี้ย
เสียงบางทีมันก็ มันพูดยาก
อืม
บางทีไอ้ที่เขาห่อเด็กทิ้งไงนะ
ฮะ
เด็กตายเนี่ย ไอ้ที่
อืม
เสียงว่าเราก็บอกถ้ามึงหลอกกูมึงไม่ต้องกินแล้วข้าว
อืม อ๋อหลวงพ่อไ
ไม่กลัว
ม่ให้เนาะ
ก็เดินเฉยเดินมาหาหลวงพ่อรอดพ่อรอดห่างจากถ้ำไปก็ประมาณ
เออ
โลนึง
อ๋อ
ก็ต้องเดินป่านะเดิน
ต้องเดินป่า
เลาะทางเกียน
อ๋อเดินเลาะทางเกวียนไป
ไปหาหลวงพ่อรอดวัดหนองกระทิงนะ
อ๋อไปหาหลวงพ่อรอด
กลางคืนเนี่ยต้องมี
วัดหนองกระทิง
กลางคืนต้องมี
ท่านดังกันนะ ท่านมีอะไรดีหลวงพ่อรอด
ไม่เก่งในคงกระพัน
คงกระพัน
หมูโทน
หมูโทน
แกเลี้ยงหมูตัวหมูโอ้ยหมูก็ใหญ่
โอ้
รวม100 กว่าโลนู่นเคี่ยวทะลุปากมันเลย
โอ้หมูโทนนะไอ้วิชานี้หลวงพ่อก็ได้มาใช่ไหม
ได้อย่างนี้แหละคนรอ
พ่อรอดนี่โอ้ พ่อรอดนี่เขาบอกว่าเหนียว
เขาใส่เหนียวนี่เขาใส่เหนียว
รอสายเหนียวนะแล้วชื่อก็เป็นมงคลด้วยชื่อรอด โอ้สายเหนียวก็ได้วิชาเรียนกับหลวงพ่อรอดนานไหม
โอ้ก็ไปอยู่ ถ้ำหนู ร่วม2 ปีอ่ะ
ร่วม2 ปี
ปีกว่าก็เดินมาเที่ยวมั่งอะไรมั่งกลับมืดมั่ง
อ๋ออยู่กับท่าน
อะไรเงี้ยคุยไปคุยแก
อ๋อนะ
มีคาถาอะไรแกก็บอกมั่งอะไรมั่งแต่ห้ามจดนะ
อ๋อ ห้ามจดด้วย
ไม่จด
เอาแล้วพ่อจำได้
ต้องจำต้องหมั่นไปงั้นก็จำไม่ได้เลย
ต้องหมั่นไป อ๋อต้องหมั่นไปถึงจะจำได้ไม่งั้นก็ต้องจำไม่ได้ห้ามจดด้วย
ห้ามจด
โอ้โห
ถ้าสั้นๆมันก็ง่าย
อ่าฮะอ๋อ
พระพุทธังกงหนังพระคัมมังกงเนื้อพระทังกังกงกระดูกโซเจ๊จะกงกงกงเนื้อกงหนังกงกระดูกง่ายมันใกล้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันสั้น
สั้นและที่ยาวหลวงพ่อ
ไอ้ที่ยาวอ่ะโอ้นะอุดโมอัตนะอัตโมอุดอุดอัตอีอาอุดนะมะพะทะพุทโธอุตโมอุตตังโกอุตโตอุตตังโตอุตตังอัตถึงตุงอุดโอ้มันเยอะยาว
โยยาโอ้โหอย่างนี้ต้องจำด้วย
โอ้ต้องไปบ่อยๆต้องฟังหลอกอ่ะหลอก
โอ้โห โอ้ อ่าฮะ
ให้แกท่อง
อ๋อต้องหลอกให้แกท่องเนี่ยหลวงพ่อบอกยังไงตอนนั้นนะฮะ
บอกโอ้คาถานี่มันนั้นจืดลืมเห็นท่องอยู่มันไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ๋อพยายามนะพยายาม บอกท่าน
แกกลัวเสียหน้าเนี่ย
กลัวเสียหน้า
กลัวเสียหน้าแกบอก
อืม
ตัวนี้แหละไอ้นี่อย่างนี้แหละแล้ว
ตัวนี้แหละอย่างนี้อย่างนี้ก็ท่องให้เราฟังใหม่
พอเราติดอันไหนเราไปหลอกอันนั้นอีก
อ๋อวนหลายๆรอบว่างั้นเถอะ
หลายรอบนะ
จนจำได้
ใช่
อ๋อ
เราก็จำไม่ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อกลับมาแล้วเนี่ยหลวงพ่อรอดเนี่ยท่านยังอยู่หรือเปล่าหรือท่านมรณภาพแล้ว
โอ้ ตอนนั้นอยู่มาอยู่นี่ไม่กี่ปีนั่นก็เสีย
อ๋อท่านเสียอายุเยอะไหมหลวงพ่อ
โอ้โห80 กว่านะ
80 กว่านะ